ในขณะที่ชาวโลกเขายังประมาทในการดำเนินชีวิต และดำเนินชีวิตอยู่ในความ ไม่รู้นะเรื่องราวความมีชีวิต นอกจากบุญกุศลไม่เกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วเนี่ย บาปอกุศลมันจะได้ช่องส่งผลเขา ตลอด แต่ขณะที่ชาวโลกส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้น ส่วนน้อยคือพวกเราก็ยังสั่งสมบุญ บารมีทำความดี อย่างต่อเนื่องมาไม่ว่าสถานการณ์ ของบ้านเมืองและโลกจะเป็นเช่นไร เราก็อยู่เหนือ สถานการณ์นั้นโดยจิตใจที่สูงส่ง ยิ่งใหญ่ทีเดียว กล้าหาญในการสร้างบารมี สมก็เป็นนักรบกองทัพธรรม ที่ไม่หวาดหวั่น ในสมรภูมิแห่งการสร้างบารมีทุกๆสมรภูมิ ใจมันจะใสๆเพราะว่า เศรษฐกิจจะขึ้นลงมันก็เป็นปกติของโลกใบนี้เนี่ย ที่มีลาภเสื่อมลาภมียศแล้วก็มีการเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญแล้วก็มีคนนินทา มีสุขมีทุกข์ มีขึ้นมีลงมันยังไม่คงที่มันก็เป็นอย่างนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ถ้าเราสั่งสมบุญ ใจเราตั้งมั่นอยู่ในบุญ ตรึกนึกถึงบุญไปเรื่อยๆ เราก็จะอยู่เหนือสถานการณ์นั้น เหมือนมรสุมเวลามันพัดผ่านมาเนี่ย มันแค่ มีอยู่ช่องเดียว ถ้าเรายก ตัวยกใจให้สูงกว่ามรสุม มันก็ผ่านมาแค่กระทบแต่ไม่กระเทือน จนกระทั่งเกิดความเสียหายแก่ชีวิตของเรานะ ใจที่ตรึกระลึกนึกถึงบุญก็จะเป็นเช่นนั้นแหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายามที่ผจญมาร ที่มาพร้อมกับเสนามารมากมายเป็นกองทัพ โดยมีพระองค์อยู่ตามลำพัง สิ่งที่ท่านทำก็คือนึกถึงบุญบารมี ความดี ท่านก็นิ่งเฉยๆไม่สู้ไม่หนีนึกถึงแต่บุญบารมีของท่านเรื่อยไป และตอนสุดท้ายเนี่ย ก็ ชนะพญามารได้